I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตของเรากันอีกเช่นเคยคุณผู้ชม วันนี้เรามาในเกม Wild Bandito นะครับผมของค่าย PG คุณผู้ชมกับทุน 300 บาท 300 บาทเท่านั้นจะขออนุญาตเริ่ม bet กันไปที่สัก เอาสุดกันเลยไปคุณผู้ชมไป 30 บาท 10 หมุนไป 300 เนี่ยมาให้มันจบให้มันจบที่ตรงนี้เพื่อน ยังไงไหลไหมไหลไหมเอาสุดไม่เอาทรงคุณผู้ชม เอาเลยเพื่อนไปยาวๆก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปของแอดนะคุณผู้ชม ไปอีก7หมุนจะรอดหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยยังไงปั๊บเอาหน่อยลูกเอาหน่อยไม่ไหลแล้วไม่มีเคแถวแรกนะ เหลือเชื่อป่ะ โอ้แล้วว่าสะบัดยาวๆคุณผู้ชมไม่เอาอะไรเลยวะไม่เอาทรงอะไรทั้งนั้นเลย ไปอีก10ไปอีก10เงินไม่ถึงหรอกแต่ใจมันถึงคุณผู้ชมใจมันมาดิเพื่อนเอาหน่อย โอ้จะเจ๊งเอาเนี่ยคุณผู้ชม บวกยากบวกเย็นจังลูกเอ้ยวันนี้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้คุณผู้ชมเอาหน่อยลูกเอาหน่อยโอ้โหไม่มี10แถว2อีกเหลือเชื่อว่ะ ถามจริงเหรอวะ ยังไงปั๊บสวยๆ ไหลโอ้โหนึกว่าจะไหลหนักๆเอาหน่อย จ่ายไม่สุดว่ะคุณผู้ชมวันนี้จ่ายไม่สุดว่ะ เขาไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ดิไปจะเจ๊งแล้วแหละ ไปเอาให้เจ๊งเอาให้เจ๊งมา จะเจ๊งให้มันเจ๊งไปเอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วเราอะไป <laughs> ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะคอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้หรือใครมีสูตรก็คอมเมนต์บอกแอดได้ไหลยาวๆมันต้องแบบนี้รอบมันติดแล้วคือมันติดแล้วรอบมันติด ลั่นมาที่ 1,284 บาทครับผมนะแน่นๆไปดอกเมื่อกี้ก็แน่นๆไปคุณผู้ชมไป ถึงคราว10หมุนคุณภาพของเราแล้ว <laughs> หลังจากดูดไป จะเจ๊งเอาเลยเมื่อกี้ เพิ่งยิ้มออกคุณผู้ชมมันตึงอะดิ ทุนน้อย 100% ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน ถึงมันน้อยแต่ก็แบบแต่ก็เสี่ยวอยู่นะเว้ยมันก็เงินนะคุณผู้ชมนะ300นะ10แน่นๆคุณผู้ชมเต็มคาราเบลไป1ดอกไหลยาวๆแล้วแถวแรกออกหมดแล้วยังไงต่อยังได้อยู่แล้วแถวแรกยังออกหมดอีก1ดอกแล้วไปต่อไหมเอไปสวยๆแล้วงาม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 10ออกสวยๆกับเจแล้ว 1,717 บาทเฟี้ยวๆไปคุณผู้ชม แล้วแถวแรกยังออกหมดเหมือนเดิมแล้วเคแถวแรกอยู่ไหนอยู่นี่แล้วแถวแรกไปยังออกแล้ว10มาสวยๆต่อไหม ไม่ต่อคุณผู้ชมลั่นไปที่640 บาทก็ถือว่าเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวอีก2หมุนไปเอาหน่อยลูกปุ๊บยังไงไม่ต่อแล้วต่อไหมต่ออยู่แล้วเอาไหมยังเอาเรื่องสุดๆลั่นไปที่ 1,053 บาทคุณผู้ชมรอบมันติดหลังจากจะเจ๊งนะเกมพลิกเลยคุณผู้ชม ไปปาเบียดไป50 บาทไปถึงคราวแล้ว10หมุนเรา เอาสุดไม่เอาตรงหน่อยคุณผู้ชม เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกโอ้โหคุณผู้ชมมาแล้วดิว่าวสะบัดรัวๆเลยว่ะไม่เอาอะไรเลยว่ะไม่เอาทรงเลยอ่ะงามๆเต็มคาราเบลเป็นหนึ่งดอกแล้วไหลขอให้ไหลว่ะ1,315 บาทคุณผู้ชม ถือว่าต่อชีวิตนะ กับเบียด50 บาทเราเอาหน่อยลูกมาต้องมาแถวแรกออกหมดสวยๆงามๆแล้วกีตาร์ซิ่ง กีตาร์ซิ่งไปแล้วคุณผู้ชม ลั่นไปที่ 3,902 บาทเฟียวเฟียวกีตาร์ซิ่ง วู้ฮู้บาทแล้วดิ ถึงคราวคุณผู้ชมถึงคราวปัดเศษปัดเศษใครจะอยู่ก็อยู่แอดไม่อยู่แน่นอนละทุน300บวกมา 9,000 อ่ะขอ 9,000 พอวันนี้หลังจากจะเจ๊งนะ กว่าจะแตกคุณผู้ชมถามจริงเหรอวะ มันเกลือจัดเลยปัดเศษไปคุณผู้ชมยาวๆยาวๆเอาเนี่ยยังจะบวกยังจะบวกมายังจะบวกจะบวกอีกหรือเปล่าปั๊บ มาไหล ไปคุณผู้ชมปัดเศษนะครับผมอยู่ในช่วงปัดเศษนะคุณผู้ชมนะ ไปลูกอ่ะมา มาอ้าวโย เออะไรอ่ะ150 บาทกับเบียด5 บาทก็ยังได้อยู่ก็ถือว่าเอาทรงอยู่เหมือนจะรู้ว่าเราจะเอาสุดเอาทรงไปไปเบ็ด100ก็หวังแตกแล้ววะไปเยอะๆก็หวังแตกแหละเอาหน่อย ไม่ไหลวะเพื่อน ถามจริงเลยวะปึ๊บจะไง ต่อไหม ปั๊บเป้าสะบัดยาวๆเลยคุณผู้ชมถ้าไปต่อนี่เจ๊งกันเนี่ย อ่ะแต่ขนาดนี้ยังไม่ถึงบาทเสียเชื่อวะเรียบร้อยคุณผู้ชมกับทุน300 บาทของเราวันนี้ก็บวกมา 9,000 บาทถ้วนนะครับผมนะคุณผู้ชมนะก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำเล่นตามสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยนะคุณผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายจ้า